พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ และพระนิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา จวบจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพร ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศล ธรรมจริยา จงอภิบาลรักษา สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัยแห่งราชอาณาจักรไทย ตราบจิรัติกาลตลอดกาลนานเทิน วันนี้ คณะเจ้าภาพที่มา ถวายภัตตาหาร เพลแด่ผู้บริหารคณาจารย์ เจ้าหน้าที่พระนิสิต ทั้งที่เป็นพระสงฆ์ฝ่ายเถรวาท และพระสงฆ์ฝ่ายมหายานนานาชาติ จากกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก ในวันนี้ ประกอบด้วย คณะที่หนึ่ง คุณหญิงสมปองวันนิสร พร้อมครอบครัววันนิสร โดยมีแพทย์หญิงชนัญญาเครืองาม พร้อมครอบครัวเป็นเจ้าภาพถวายปัจจัย วันละ สองหมื่น บาท ระหว่างวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ถึงวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่แสน บาท ปรารภทำบุญอุทิศ ครบหนึ่งปีแห่งการถึงแก่มรณกรรมของนายแพทย์รัศมีวรรณิศร คุณหญิงสมปองและคุณหมอรัศมีวรรณิศรนั้น เป็นผู้ที่ ถวายที่ดิน แปดสิบสี่ ไร่ ให้กับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่เรานั่งอยู่แห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่พระเดชพระคุณ พระพรหมบัณฑิตได้สร้างมหาวิทยาลัยเป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาโลกในปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันนี้คุณหญิงสมปองวรรณิศร อายุวัฒนมงคล เก้าสิบสาม ปี ก็ยังสุขภาพแข็งแรง ส่วน สามี นั้นก็คือคุณหมอรัศมีวรรณิศร ได้ เสียชีวิตเมื่อปีที่แล้ว รวมอายุ เก้าสิบสี่ ปี คณะที่สอง ท่านอาจารย์พระครูศรีพัฒนบัณฑิต หรือท่านอาจารย์พระมหาทองคำทิตะเปโม ยืนยิ่ง ผู้อำนวยการส่วนธรรมนิเทศ และคุณแม่ของท่านอาจารย์พระครูศรีพัฒนบัณฑิต คือคุณแม่สอนยืนยิ่ง พร้อมครอบครัวยืนยิ่ง เป็นเจ้าภาพถวายปัจจัย หนึ่งหมื่น บาท ปรารภการทำบุญ ห้าสิบ วันให้กับคุณพ่อ ก็คือคุณพ่อบุญยืนยิ่งผู้วายชน ซึ่งครอบครัวยืนยิ่งโดยท่านอาจารย์พระครูศรีพัฒนบัณฑิต หรือท่านอาจารย์พระมหาทองคำทิตะเปโม และคุณแม่สอนยืนยิ่งก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลในวันนี้ คณะที่สาม ดอกเตอร์จันทรแสงสุวรรณวาว บริษัทนีโอเอ็กซิบิตจำกัด เป็นเจ้าภาพ บริจาคปัจจัยซื้อน้ำดื่มจำนวน หกพัน บาท ปรารภความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง แก่ชีวิตครอบครัวและหน้าที่การงาน คณะที่สี่ นางสาวสุกันดาโพพิทักษ์ พร้อมครอบครัว เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลจำนวน หนึ่งพัน บาท ปรารภความเป็นสิริเป็นมงคล ความรุ่งโรจน์ ปราศจากอุปัทวันอันตรายทั้งปวง ทั้งแก่ตนเองครอบครัวและหน้าที่การงาน และสุดท้ายวันนี้ศิลปินแห่งชาติ นักร้องผู้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั้งประเทศและทั่วโลก ก็คืออาจารย์เพลินพรมแดน หรืออาจารย์สมส่วนพรหมสว่าง อาจารย์เพลินพรหมแดนนั้น มีศรัทธามั่นคงในพระพุทธศาสนา ใน สี่ห้า ปีย้อนหลังมานี้ ท่านอาจารย์ได้อ่านพุทธประวัติ ตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงปรินิพพานที่สารวโนทยาน ท่านอาจารย์มาท่านอาจารย์มีความซาบซึ้ง ในพระรัตนตรัย มีความศรัทธามั่นคงในพระพุทธศาสนา และอ่านพุทธประวัติได้อย่างซึ้งอย่างกินใจ จึงแต่งเป็นบทแหล่ ตั้งแต่ประสูติ ตรัสรู้ปฐมเทศนา และปรินิพพานถวายเป็นพุทธบูชา และท่านอาจารย์เองก็ยังมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีศรัทธามั่นคง และปรารภที่จะมา บำเพ็ญกุศลมาถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรซึ่งเป็นพระนิสิตนานาชาติที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งบัดนี้ท่านอาจารย์เพลินพรมแดน ก็ได้มา ร่วมในพิธีกับญาติโยมทั้งหลายในวันนี้เพลินพรมแดนก็บริจาคเป็นเงินสดจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ญาติโยมทุกท่าน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่ล้นเกล้าและการที่ห้า ทรงสถาปนาเพื่อเป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูง วันนี้มหาวิทยาลัย มีผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตรวมแล้วประมาณ สองหมื่นห้าพัน รูปคน มีวิทยาเขต สิบเอ็ด แห่ง วิทยาลัยสงฆ์ทั่วประเทศ ยี่สิบแปด แห่ง หน่วยวิทยาบริการในต่างประเทศ หก แห่ง เช่นในบูดาเปสต์ ในสิงคโปร์ ใน ฮังการี ในสิงคโปร์ ใน ในสิงคโปร์ ในฮ่องกง และก็รวมทั้งในศรีลังกาเป็นต้น เราจัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่เพื่อพัฒนาจิตใจและสังคม พระนิสิตเหล่านี้ ท่านอยู่ตามวัดต่างๆและรวมทั้งอยู่ในวัด ที่เป็นวัดนานาชาติของมหาวิทยาลัย ซึ่งมีนิสิตที่เป็นนานาชาตินี้กว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกมาเรียนที่นี่ทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกทั้งหลักสูตรปกติและหลักสูตรนานาชาติ การมาอยู่ที่นี่การมาอยู่รวมกัน พระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระธรรมวัชรบัณฑิต ท่านอธิการบดี ท่านได้ลงมาฉันทุกวัน วันนี้ ท่านมีนัด พิเศษวันนี้กับพรุ่งนี้สองวันท่านไม่ได้ลงฉัน ท่านลงมาฉันทุกวัน เพื่อบอกบุญเพื่อรักษาศรัทธาญาติโยมเพราะพระเหล่านี้ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปฉันที่ไหน เช้าก็มาฉันที่นี่เพลก็มาฉันที่นี่ วันหนึ่ง เราก็ใช้ทุนเป็นจำนวนมาก และในปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า แปดถึงสิบ ล้านบาทในการใช้ทุนเรื่องภัตตาหาร และก็ไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากที่ไหนอย่างไร ก็อาศัยศรัทธาจากท่านทั้งหลาย ท่านเหล่านี้เมื่อศึกษาเล่าเรียนเมื่อฝึกฝนอบรมตนจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็จะกลับไปพัฒนา เรื่องการศึกษาพัฒนาเรื่องพระพุทธศาสนาดำรงพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงทั้งในประเทศไทยและประเทศของท่านที่อยู่ก็ขอฝากทุกท่านนะญาติโยมนะท่านอาจารย์เพลินพรมแดนด้วยญาติโยมทุกท่านด้วย ว่าขอฝากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยให้ท่านทั้งหลายได้ช่วยกันดูแลให้ช่วยกันอุปถัมภ์ การมาที่นี่ ไม่จำเป็นจะต้อง ถวายอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องมีเงินมากมายไม่จำเป็นต้อง ให้เงินเท่าโน้นเท่านี้จึงจะได้ขึ้นมานั่งหรือจะไปตรงโน้นตรงนี้ได้ เป็นศรัทธาของทุกท่าน ท่านทั้งหลายมีความสะดวกเท่าไหร่ก็ช่วยกันเท่านั้นและก็ได้ช่วยมาดูลูกหลานของท่านด้วยท่านเหล่านี้ก็เป็นลูกหลานของชาวบ้าน ที่มา ร่วมบุญร่วมกุศลโดยการบรรพชาอุปสมบทและศึกษาเล่าเรียนทางด้านพระพุทธศาสนา ขออานิสงส์ผลบุญ ทั้งหลายที่ท่านได้บำเพ็ญมาในวันนี้และได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ขอบุญกุศลนี้จงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยหนุนส่งให้ท่านทั้งหลายได้มีความสุขความเจริญเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีสุขภาพพรานามัยแข็งแรงทุกท่านทุกคนและขอพระบารมีของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าพระองค์ผู้ทรงสถาปนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขอบารมีของพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานที่หน้า มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขอบารมี ของ หลวงพ่อพระพุทธโสธรจำลองที่ประดิษฐานที่อาคารมวก สี่สิบแปดพรรษา และขอบารมีของ หลวงพ่อพระประธานในพระอุโบสถในอุโบสถวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศซึ่งเป็นอุโบสถที่หลวงพ่อปัญญานันทะได้สร้างไว้ จงประสาทพรให้ท่านทั้งหลาย ได้รับพรอันประเสริฐมีอายุวันนะสุขะพระปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมขอความขอความปรารถนาส่วนตัวของท่าน ญาติมิตรญาติพี่น้องครอบครัวสัมพันธชนทุกท่านทุกคนจงประสบความสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อตลอดกาลนานเทอญ